แรงม้าขนาดนี้บอกเลยว่าตึงดึงหน้าหงายแน่นอนนะครับ Mini เขาเคลมว่าแรงที่สุดตั้งแต่เขาเคยผลิตมานะครับ Mini John Cooper Works นะครับ ตัวนี้เป็นตัว gp3 นะ วิ่ง สองหมื่นห้าพัน นะ Mini เขาเคลมว่าเป็นรถที่เขาเคยผลิตมาเนี่ยเป็นรถที่แรงที่สุดนะครับของ Mini นะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ กันชนหน้านะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากับตัว จี พี นะ บ่งบอกคือเป็นตัวพิเศษนะครับ เหมือนตัว lightweight นะ แล้วก็ไล่มานะครับ ตัวโป่งซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็น Kevlar นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ คือปกติโป่งล้อเนี่ยเขาจะมีการตีโป่งเป็นเหล็กนะครับ แต่นั้นทำให้น้ำหนักรถมันเยอะ เขาเลยทำโป่งเนี่ยให้เป็น Kevlar นะครับ สีเท่มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อนะครับ เป็นล้อลาย จี พี นะครับ แล้วก็ตัวเบรกดูปั๊มนะครับกับจานเบรกที่ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับก็เซ็ตมาให้เป็นตัว จี พี นะครับ คือพิเศษใหม่ทั้งหมดหัวจดท้ายยันเครื่องยนต์นะครับ มากับสีนะครับ สีพิเศษ Racing Grey นะครับ รถตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ สามพัน คันทั่วโลกนะครับ มีพวงมาลัยขวาแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คันนะ แล้วก็โควต้าในไทยเนี่ยได้มา สามสิบ คันเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็น limited มากๆเลย แล้วก็ตัวซุ้มล้อที่ล้อหน้านะครับ จะมีตัวเลขบอกนะครับ run number นะว่าคือคันนี้คือคันที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้เป็นคันที่ สามร้อยเก้าสิบ จาก สามพัน คันทั่วโลกนะครับ แล้วก็จาก ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คันที่เป็นพวงมาลัยขวานะ แล้วก็พูดถึงหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคาอลูมิเนียมนะครับ ก็ไล่เบานะครับ ให้จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยที่ต่ำลงนะครับ น้ำหนักจะอยู่ด้านล่างที่มากขึ้นนะทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ไล่มาเป็น side skirt นะครับ แล้วก็ลายนะครับ สติกเกอร์ออกแบบมาสำหรับตัว gp3 โดยเฉพาะนะครับ แล้วดูความสวยงามของตัวเบรกตัวล้อนะ เบรกจะเป็นสีแดงนะครับ ให้อารมณ์ที่ตัดกับสีเทาสวยงามมากๆเลย ไล่มาที่ด้านท้ายรถนะครับ กันชนหลังนะครับ ก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นตัว จี พี นะ ท่อตรงกลางออกคู่นะครับ เสียงเพราะมากๆนะ เสียงกำลังดีนะครับ ผมว่าไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายลายธงชาติอังกฤษนะครับ ที่เขาเรียกว่า Union Jack นะ แล้วดู wing หลังนะครับ ปีกเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มแรง downforce ได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงด้วย ไม่ได้มีไว้เท่ๆนะตัวนี้ สภาพตัวรถถือว่าสมบูรณ์โอเคมากๆนะครับ สวยงามทุกจุดเลย มาดูที่ท้ายรถกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นแนว lightweight นะครับ ก็เบาะหลังบอกเลยว่าตัดทิ้งนะครับ ให้อารมณ์ที่แบบเอาไว้ลงขับ trackday นะครับ หรือว่าขับเล่นเสาร์อาทิตย์นะ จะมีนะครับเหมือนค้ำกลางนะครับ มาให้ด้วยนะ ลดการบิดตัวของตัวรถนะครับทำให้เวลาเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยก็สามารถเข้าโค้งได้แรงนะครับ มั่นคงได้มากขึ้นนะ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยในเมื่อไม่มีเบาะแล้วเนี่ยก็คือสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สังเกตนะครับ เจ้าของเก่าดูแลมาดีไม่มีล่อนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะ สวยงาม scuff plate นะครับเป็น จี พี นะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างเดิมๆอยู่ครบ ไม่มีพ่นสีทับมานะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นหนังกึ่งหนัง Alcantara นะครับ stitching ได้มาสวยงามนะครับ เล่นสีแตกต่างกันนะ แล้วก็ด้ายเด้ยเนี่ยไม่มีขาดนะครับ ไม่มีลุ่ยนะ ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ จี พี นะครับ บ่งบอกถึงตัวนี้เป็นตัว จี พี ด้วยนะ แล้วดูสไตล์เบาะนะครับ ทรงเบาะเนี่ยจะเป็น bucket seat นะครับ เวลาเราขับใส่โค้งแรงๆเนี่ยก็จะมีตัวปีกข้างนะครับ มาโอบกระชับเรานะครับ เพื่อให้การขี่ที่มั่นคงมากขึ้นนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีทั้ง cruise control นะและสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆจากพวงมาลัยได้ แล้วก็ไล่มาดูที่คอนโซลนะครับ คอนโซลออกแบบได้ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะเน้นตัดดำเลยนะ คือเป็นภายในเนี่ยดำเล่นดำทั้งคันเลย ไม่มีโครเมียมไม่มีเมทัลลิกมาตัดนะครับ ให้อารมณ์ที่สปอร์ตดุดันมากๆ แล้วคอนโซลตัวนี้จะมีนะครับ จี พี ศูนย์สามเก้าศูนย์ เนี่ยก็บ่งบอกนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ สามร้อยเก้าสิบ นะ รู้ได้ทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ สี colorful มาเต็มเลยนะ แล้วดูเลขไมล์คันนี้นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับ การันตีไมล์แท้รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สองหมื่นห้าพัน เฉลี่ยวิ่งปีละ ห้าพัน กิโลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะ หน้าปัดเรือนไมล์เท่มากๆนะครับ ดูคอนโซลกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay มาเรียบร้อยนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ใช้งานได้หมดนะ แล้วดูแอร์แยกเป็นสองโซนอิสระนะครับ น่าใช้มาก นอกเหนือจากตัวคันเกียร์ตัวนี้ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์แบบ manual ได้ที่คันมือแล้วนะครับ ก็ยังสามารถนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ paddle shift นะครับที่พวงมาลัยด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นอลูมิเนียมนะครับให้อารมณ์ที่เวลาเรากดเนี่ยมันให้สัมผัสที่ดีกว่าที่เป็นพลาสติกนะ ผมรู้สึกว่ามันกระชับนะครับและมั่นคงกว่านะครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับและบริเวณห้องเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ตีโลโก้ จี พี มาด้วยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สองพัน ซีซี สี่ สูบเรียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามร้อยกับหกแรงม้านะครับ แรงบิดให้มาเจ็บๆเลยที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แรงม้าขนาดนี้บอกเลยว่าตึงดึงหน้าหงายแน่นอนนะครับ แล้วดูนะตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมสนิทหัวน็อตไม่เคยไขนะครับ สติกเกอร์เพจต่างๆอยู่ครบนะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ สภาพนี่คือไม่เคยมีเคาะนะครับ คานหน้าเดิมทั้งหมดนะ ไฟหน้าใสๆนะครับ ไม่เคยขับทางไกลนะ สวยงามนะครับ พลาสติกต่างๆเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีซี่นะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรถมาได้ดีเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ คันนี้เนี่ยได้เป็นรถนะครับ ไมล์น้อย สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ก็เป็นตัว จี พี สาม นะครับ mini เขาเคลมว่าแรงที่สุดตั้งแต่เขาเคยผลิตมานะครับ ก็ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนบาทนะครับ โควต้าในไทยแค่ สามสิบ คันนะ จาก สามพัน คันทั่วโลกนะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดไปที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ ท่านใดก็ราคาหายไปเกือบครึ่งอ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองมาดูกันที่ G35 Garage นะครับ